อันนี้ก็ยากคือกันอีกได้นี่
อันนี้นี่
กาทางบ่ถือ
ใหญ่มันเอียงไหมเอียงกับปีนนี่กันเลยนี่นะ
กราบสุขสบายดีเจ้าค่ะ สวัสดี สวัสดีพี่น้องปกป่าบัสุขุสุคนนะเจ้าค่ะ ทางไกลและไก่บัวจุดในใดในโลกนี้ขอกราบสบายดีเจ้าค่ะพบพ่อกับอำรากากีเจ้าค่ะราชินีแห่งท้องทุ่งเจ้าค่ะสวยรวยมากมีบ้านมีรถมีคอนโดดีๆตุ๊กตาบรายเจ้าค่ะ
น้ำมันนั่นเติม
สุดท้ายบ่ฮู้ว่า
เติมนิดนึงนะฮะนะ
ไล่เอาได้
บ้านน้อยหลังนี้สุขีเสียจริง ได้เฮ็ดหยังกินนะเจ้าค่ะเนาะ
เออ
ขึ้นไปดูนะเจ้าค่ะว่าเฮ็ดเขาเจ้าเฮ็ดหยังกินกัน
มันมีอยู่มัน
เพื่อเขาล่าง
ครับ
ได้อะไรกินสบายดีตอนเย็นเบิดสุขุสุคนเจ้าค่ะ
ไปดี
เอาซองเถาบลายเห็นปิ่งปลาหมึกอยู่
เอาไว้กินมื้ออื่นเช้า
ไอ้ข้าวท่านมีอาหารดี
เขาได้ยินข่าวว่าลาบบ้าง
ลาบบ้าง
เออ ก็เลย
ลาบบ้าง
เปลี่ยน
ลาบบ้าง พี่น้องนางก็บ่เคยกินบ่เคยเห็นจะเคลียร์ลาบบ้าง
เอาพัดให้เล่าแล้วดูใครนะ
หนูบินนั่นเด้
หนูบิน
ขึ้นไปเบิ่งก่อนเจ้าค่ะ
หนูบินก็เดียวมึงไปแง่แง่ที่ในเงินนั่นเขาเหมาะในนาเขามอนก็อีหยังคือบินไปบินมาอยู่
ว่าลาบบ้าง
สบายดี
แต่ว่าหนูกับบ่แม่นว่าใช่มันบินได้
เนี่ยพลาดเพราะ
โอ้ ยกาแฟ
เสร็จยังนะ
กาแฟทำไมเห่าจัง
เอาเอาแนมหา
หาข่อยสิ
เข้าไปมันกัดแล่นออกมาบินออกมาไล่ตีมันแล่นเขาไป
สบายดีเด้อค่ะเด้อข่อยสิพัดหมูมื้อนี้นะ
แม่มันมีโนตัวมันมีตัวนี้
มื้อนี้ข่อยเข้าครัวเองเลยได้
ในนะในเขาชอบนั้น
พัดหมูแล้วก็หมูกิน
แล้วไปเลยโคนตัวนั้นไปชอบมือตายก็อยู่สามโมงมันแล้วก็ตายไปไหมก็มี
หมูกินหมูได้มื้อนี้ พี่น้องจ๋า
มันมีหยังออก
ผัดผักอันนี้
มากระตูด
ใช่แล้ว
กูจะออกเป็นที่คน
น้ำมันกับไข่ยากยากเนาะ
ที่ของมันเลยเลือดตัวนี้ บัดมาเผาเลยมันมี
เอามามันคือไข่บ่ได้
หุงข้าวบ่
ตัดงู
บ่ได้
นี่นะมาเอาน้ำมันในหม้อนี่
แม่นบ่
มีปีนะมาโจกอนุไอ้คนนั้นตัดนั่นจะตายโจไปหาหมอในใจ
จักผัดเป็นบ่เป็นบ่
เรื่องเขาเรื่องเขามันมาเผาเลยงูดี
เอาโอ้ย สั่งข่อยสิพัดบ่เป็น
เออปกติงูดีบ่มีได้งูบ้าน
เอากระโตกมาพัดเลย
ถ้าตัวได้มีดีแท้มีหมด
ถ้ากินแล้วนะสิเฮ็ดให้เบิ่ง
บ่ได้ไอ้ขายมาสับปากปากปากไปซะละ
ไผ
อีตาไข่
เราเมื่อแล้ว เรามาพักบ้าง
เราบ่กินบ่
ตัวน่ะเข้าไปบ่ได้
โอ้ยเราก็ตั้งมาสู่เมียเรากินเลยเนาะ
ชุมพลในอาหารดีเมื่อกินโซโพเมีย พอหลายคนบ่จังเนาะ
หลายแล้วนะมันสิมันโพด
ไล่ไปได้มา
อืมกระทะกำลังไหม้
ที่ห้า
ไม่ไม่นะ ไม่ไม่กระทะไม่ไม่
ผมคุยเรียกมันไป
ไม่ใช่ลาบบ้าง
ละบ้างพี่ได้ปนบ้างละบ้าง
เป็นป่นบ้างไปแล้วบ่แม่นละบ้าง
อืมปนบ้าง
น้ำตุงหลวงนี่นะ
นี่ค่ะ
คนบาง
โอ้ยตายแล้วอันนี้คือลาบบ้างนะคะ
บ้างแซ่บ
ใช้ลาบแล้วยันอิ่มแล้วใส่น้ำลาย
ผมโผหมูค่ะ
ยอมกินเด้อ
ยอมกิน
โทรศัพท์
โอ้ยยอมไม่ได้ตัวละแสน โอ้โห สบายดีพี่น้อง
ย่ำแห้ง
ตัวละแสนบ้างก็ดี
คัดใส่บักจ้อยไปนั่งลุงแกมือได้มันไปบ่มาไปได้ ว่าว่ามาวันนี้เราอยากเลยเมื่อโทรทัศน์เราไปลงเมื่อ
สบายดีอีกแล้วเจ้าค่ะ มามาบสุขุสุคนเจ้าค่ะ มาด้วยเจ้าค่ะกินลาบบ้างนะคะลาบบ้างค่ะ
หลายแนวหักผมมีหลาย
หลายคนนะ
สวัสดีพี่น้อง
มีแนวละ
เห็นบอกพี่น้องเห็นเบิดสุขุสุคนอยู่บ่เจ้าค่ะ
วันนี้ตีมือค่อยเองนะ
อยู่มือสาววันนะ
แนวยายบุญแน่
เข้าหุงเอา
แข้งเข่าครับอย่านั่งนั่งนั่งไว้ลูกแข้งเอา
นั่งมองแม่กิน
อะไรดี
นี่เด้พ่ออยู่ในรัง
บ่แซ่บก็หาว่าบ่แซ่บนะบ่แซ่บบ่ว่าให้แซ่บ
บ่แซ่บก็ให้ว่าแซ่บ
บ่แซ่บ
น้ำมาตีลง
ห้ามจับห้ามจับจับ
บ่ต้อง
พ่วงเลยแน่
จริงเอาตุเขา
แซ่บพี่น้องแซ่บ
คนปลาดุกนาน้ำพี่น้อง
เอาพวก
งับจนห้องมันจะได้จำอยู่นี่เนี่ยจำมาได้ปริเซียนอยู่
ที่นั่งอยู่เลย งับมาเลย
เสียมาตลอดบ่
เขาทำกินข้าวเจ้ามาปักเอาเลย
บ่ได้เม่น ลูกเราเม่นเหล่าดมจะทีบ่ได้เม่นเขากินเหล่า
คืออย่างดี
ว่าเราเม่นเหล่าเลยนะ
อย่างดีกินเขาเรียกภาพไปให้นู้นน้อง
ลุง แซ่บบ่ เออ
บางกล้อง
บ่บังดอกบ่บังนะเห็นเห็นบ่เห็น
บ่
เห็นบ่เห็นกระสอบหาแล้วค่ะ
เอาละบ้างหัวไปจ้างว่าง
เฮาเฮ็ดแต่หัว
แม่ไปตั้ง
เด้เออเออมันจ้างว่างเดี๋ยวเออมันจังจับเทิงกัน
ทำอีกหน่อยนึงสิเอาง่าย
ยังคมบ่พอ
มาทำจับจับออกมาทำจับจับออกแล้วเอากินเนาะ
เขาร้าย
ยังบ่กี
บ้ากินเบิร์ด
เอาเอาน้ำเบื่อนะ
เลย
น้ำอ้อมกันนี่น้ำอ้อมกัน
กินเบิร์ดหันใหญ่ไก่มาเที่ยง
นี่มานั่งข้างหลังแม่นี่ไว้ไหม
ปลาหมึกได้แซ่น้ำเกลืออยู่บนมาแล้วตีโดด
ล่าง
ล่างค่อยแช่น้ำเกลือล่างน้ำเกลือมันจะบ่นะ
มันยังเน่า
สารเคมี
น้ำมือแล้วต้องคิด
ต้องกิน
ไม่กิน
ไม่กินเนี่ยจะมีแต่เครื่องเขา
หลายมือแทบเพื่อเก่าเลยเนาะเนี่ยมา
อย่ามักละบ้างผมกินก็พักเหลาหุ่น
ครับ
ผมใจก็บอกคัก
มันเขาเกียร์นะครับบ่ได้
แบบบ่
ผมใจอยากรีบไปกล้องหมายพ่อลาดดงเรื่องมาพ่อ
ตลาดดงน้ำบ่มี
อันนั้นลาบเนี่ย
คน
ลาปลาดุกคนปลาดุก
สามชมเลยที่เรา
แต่ถ้าเบิร์ดเรา
ได้ปลาดุกเชยบ่
สาม
ปลาดุกนา
นี่น้องนะ
ไปทำไมลูก
บ่แล้วคุณ
น้อง
ไปเบิ่งนางบ่
แต่ว่าเพื่อนเป็นผู้ใส่แล้วเขาเป็นผู้หยามให้ใครจะเขาตามเหยื่อให้ครับตามเหยื่อแม่งกินได้มันบ่กิน ตามเหยื่อมุกกะหู้แล้วเนาะ
อืม
มันกอบ่คือกันเด้แต่ตามเหยื่ออันเดียวกันเนี่ยกอบ่คือกัน
ตามเนี่ยแมงเมาบ่จักครับอะไรก็มีแมงกินหา เรื่องแมงเมาเขามัดหยาบแหมพวกมาอยู่ซื่อๆยามร้อนแล้วก็หาแมงกินหามาตาม
เขาก็ว่าสิเอาอีกรอบต่อไปแล้วไปแล้วมันบ่ถึง
กูจักไปนี่หึ่งมาไว้จะคืน
จำแล้ว
หยาบ
จำแล้ว
ยังละบางนะยัง
จำมึงดูผม
โอ้แซ่บเด้อ
แซ่บอยู่ได้ละกินเข้าไปผมแซ่บเยอะมันเลย
คันไฟมักนะแซ่บ
เขาบอกคมแล้วหุ่นพักกระดาษใช้ลายแล้ว
ลาบบ้างเนี่ยคมก็ใส่ได้ขี้บ่
เนาะ
แน่มันค่ะ
ที่มันได้หลายเท่าไรเอาเบิด
กินเทื่อเดียวก็อยากเลย
ชื่อว่าน่ะต้มกินต้มเสือกระดาษบาง
ยังบ่อยากเลย
สำหรับตัวมันก็คมอยู่ดอกบ่ละบ่เลยนะ
ผม
แบบเอาผักอะไรมากินเอาผักกระดาษบ่
อืมนี่ไปหาป้านะ
บ่ว่าเพิ่นอัน
กระดาษ
บางคนมันยังเอาผักกระดาษคมมากินน้ำอีกเนาะ
มันคมบ่แห้งค่ะ
มันแช่ไปเลยผมเข้ากัน
มื้ออื่นเฮ็ดเมนูเด็ดนะ
ให้เราต้มเครื่อง
กะเพราเนี่ยหอม
จะทำปิ้งเอ็น
เย็นบ่
เมนูเด็ดบ่ไปเฮ็ดอยู่เลี้ยงรุมเด้อลงไปปูเทียงคืน
ลงไปปูเดียว
เอาหมูลงไป
บนยังใช่ไหม
ไหน
คนมาลูกน้ำมันรุ่นนะ
มันจีรอ
คนเฮ็ดปวกอืมเนาะคนเฮ็ดปวกกิโลปูแล้วเหรอเป็นลงโลกาผัดบ่มีหมุงอยู่แล้วเหรอฝนตกฝนลิน
มียังกันมาฝากยุงบอก
อืม
อยู่ในภาคคอยนี่
โอ้ตกแห้งๆโอ้
เอาจนไงเดียวนะ
ตกคอยมันบ่ทันเนาะ
แม่งยัง
ยุงเหรอ
ยุ่งยุ่งอันเนี่ยจรวดเลยหัวจรวดนั่นเลย
ยุ่งบางอย่าง
ยุงหัวจะลุก
อยู่เราอยู่พุ่นห้องหัวจรวดอันหัวแหลมมาเด้อันหัวอันอันที่นะเออนั่นแหละ
ยังพยายามจะไปหากินน้ำก่อน
เรียกว่าอิ่มละ
กินน้ำกับข้าว
ตัวนี้ถ้วยอิหยัง
รับบ้างก็
น้ำจิ้มมันจำจิ้มกับมัน
เดี๋ยวว่าอันนี้แล้วปูถ้าตำแก้วมักพริกก็เรียกว่าอันป่นป่าเราอ่ะคู่อีบักหลายๆปันเขาง่าย
เนี่ยผักกะเพราบูดหรือเปล่า
ๆผักกะเพรา
แต่ว่า
คืน
แต่เมื่อวาน
เห็นเขาหุ้มไว้ก็เลยเก็บมาใส่
ดูหายใจเข้าให้มันนี่กัน
เดี๋ยวว่าอิ่มเลย
โอ้ขอโทษเด้อขนาดมื้อนี้กินเบิดมื้อยังบ่อิ่ม
มื้อไหนจังเป็นหยังมีแต่กิน
บำรุง
กินตั้งแต่ไปส่องไปหอดน้องคุณ กินตั้งแต่น้องคุณมาหอดบ้าน กินแล้วก็นอนคาวัดเลย
ไปมาหมองได้กระแวตลาดดงกระแวมาตลาดเป็นปลายกระแวกินมาคือทางโพโพ
กินยังบ่เบิดกินยังบ่เบิด
บ้านน้องนคุณแม่นอยู่ทางไปกันก่อน
เออ
เออมันกินข้าวฮอดแกงกอกแล้ว
เอ้ยบ้านอันนั้นเนาะบ้านพี่น้องเฮา
บ้านพี่น้องบ่แต่บ้านก็บ่จักบ้านพี่น้องเจ้า
ข้างบนเนี่ยมี
เจ้าว่าผู้เตี้ยๆเจ้าว่าพี่น้องเจ้าบ่จักย่างมันบอกให้เขากินข้าวยันแม่
บ้านข้าวพอง
เอาไปนะพ่อ
บ้านข้าวพองเนาะแม่
บ่
เราอยู่เก่งเกาะ
มันไปเอาแม่เฒ่ายังถามหาเด้อวันเด้อ
งั้นเราแค่ทางแค่ตลาด
แคมตลาดแกงกอกกู
เงินมีกระแพงอ้อมนะ
บอกคือสิอึดบอกคือมีเงินอะไรเหลือก็เป็น
โอ้เงิน
เงินหมดรวยๆก็โม่เลย
แค่มันตลาดตลาดไม้นั่นเขาอ่ะ
ตลาดใช้ตลาดแกกอกพวก
บ่ยาวว่าวัน
เราบ่จักเรา
เมื่อตลาดนอกเพิ่นบนเขาเฮ็ดนอกมันนอนพุ่นนะ
วัน บ่เดียวขึ้นกำแพงอ้อมที่เรือกันจะว่างามๆนะ
ใช่วะ
เออเขาประกาศขายโพดอาหารบ่ไปซื้อ
ก็นั่นแหละ
บ่เห็นนะ
บอกว่าไปอยู่
มันยังเข้าบ่ทันฮอดแสดงว่าแท้
แต่ว่าเราอยู่นอนพุ่น
ซื้อแล้วพระเจ้าเขายังอยู่บ่ได้โตเขาจะไปซื้อ
อืม
เขามันบ่เป็นหยังเขาจะขายบ้าบ่
อืม
เงินการ
เอา บ่มีเงินใส่ก็ขายเงินตัว
แนว บ่แล้ว
บ่แล้ว
เงินเรามันงามๆ
คันว่าเห็นเฮือนแต่เขาอยู่บ่อยู่เขาเจ้าขายเลยจะหาวโลด
อืม
แม่นบ่ลุง
ราคาถูกๆแฮงอย่าไปหาวใช่
เออ
เขาขายนี่อ่ะ
มันบ่เป็นหยัง
เอาเดี๋ยวเขาอยากไปอยู่บ่อนอื่น
อ๋อมันมันแล้ว
บ่เห็นบ่อนบ้านไม้อันบ้านทับเบิ่งแน่นดาราธรรมน่ะเด้บ้านไม้ร้อยปีนะ ไผไปอยู่ไปเจอไผไปอยู่ไปเจอหมอป่าไปมื้อนั้นน่ะ
ให้ก็อยู่บ่ได้
อืมไผก็อยู่บ่ได้
ไม่แล้วเป็นอะไร
มันจะแบบ
ว่ามัน
นอนบ่รับคืนนะ
อืม
ผี
หมอป่า
เอาไว้ตะขับไปบ้าน
นอนบ่ได้เอาฟัง
มาหาแล้วเฮ้ย ท่านมันสิอยู่ได้ของร้อยปีบ่เฮือนหลังอะ
ผมไปน้ำนั่นกินยานอนรับเบิดเลยอันจุด
ยังบ่รับเนาะ
จะเป็น
ยังบ่รับ
คนบ่อยู่นะวันคนบ่อยู่หลายปีนะเฮือนน่ะเกี้ยงบ่ได้มีขี้พุ่นขี้
ยา
อืม
พ่อย
เอา
บ่ได้มียักษ์ใหญ่ยักษ์เหย้า
ปรากฏว่าทูอยู่คู่มือมือมันจะก็ได้ฮอด
อยู่คือทุกคู่มือนี่แล้วเฮือนน่ะบ่ได้มีหยังเกี้ยงบ่ได้เดี๋ยวเขาถ่ายเบิ่งอ่ะ แสดงว่ามันมีคนกวดคนปัดอยู่หั่นน่ะ
ธรรมดามันก็สิพุ่นก็อบแหละเนาะ
เออ
ว้ายมันก็หกแล้วคนบ่ได้อยู่ไทยปี
ธรรมดาแต่มันก็ใหญ่แมงมุม
ในแมงมุมเด้อเฮ้ย
อันนี้เกี้ยงเบิด
ยังมันก็ เบิดแล้ว
อ่ะพอ
มาแล้วแล้วอยู่ในต้นคามอันนี้วัน
ผีดูนะ
พีนะอยู่ในต้นคำนะ
อืมหมอป่าไปสัมผัสได้ในต้นคามน่ะ
ไม่แล้วมันออกแล้วตอนนี้
ก็บ่ออกแล้ว
จักแล้วเหรอ
มันก็เคยไปอยู่บนไหม
อยู่ในของเฮือน อยู่ในของเฮือน
เอา
ผู้เจ้าเราจะบ่กล้าเขาพาไปนะ
เออเดี๋ยวจะ
บ่บ่กล้าเขาเฮือน
พ่อให้
แจ้งข้างบริบนข่าว
นอนแงนขึ้นไปไปนั่งอยู่ในคือ
อยู่นั่นไหมเก็บไปนั่นนั่นตัดมันเลย
กินแล้ว
ได้เยอะนะ
อ๋อพี่บวกในตัว
แพ้ลูกไปอยู่ ระบยา ยังเลือเหลือเลยแล้ว
เพิ่นป้ามาทางลุงที่เฮ้ยมันจะ
โอ้ย
ไปไว้แล้วก็ไป
กิน อืม
ได้แล้วดอกแค่เนี่ย
อยู่ในภาพกุ้งบนให้คอยอยู่นะกลางเว้นแท้ๆยังเห็น
พริกเด้อนี่นะเด้อ
ลืมเอามาแคบออกมา
ลุงเราอยู่กินอยู่เฮ้ย
อ่าหยิบกระต้อมไปตีอยู่ก็นั่งอยู่ในคืนเช้า
แข้งเครือ
ลืมมาแคบเก็บมาในถุง
หน่อย รับหูรับตาไว้
อื่นพัดอีกด้วยพัดยัง
โอ้ยยายหน่อยจักยังสิบ่เห็น
เห็นเบิดเนาะ
ยับเข้าอีกก่อนเจ้าค่ะ
ยายเก๋ตายไปล่าง
มาถึงอัน
ของฝากล่างถ้วยอยู่ห้องฝากกะหมู่ไปกินข้าวบ่เลยทวนล่างถ้วยน่ะเห็นยายเก๋มาว่าจะแล่นทั้งหายทั้งห้องตายเก๋
ต่ำ ต่ำน้ำไม่ส่ง หลายคนก็สิว่า หลายคนก็ไม่พาสองพา กินไหมเนี่ยพี่หลายคน
แซ่บ
ถ้ากินกินมันแซ่บ
อิ่มแล้วหันย่างไป
บ่ตีกันกินโลด
ง่ายกันกิน ตีกันกินมาแซ่บ
ไปกินลูกไปกิน
กินกันหลาย
ไปไป เบิ่งแหน่ผู้ล่างคนน่ะจักไผพาเราเรื่องผีเนี่ยบ่กินเขา
บ่ยากกัน
อันนี้แห้งเป็นตาย่านก็ผีแต่ว่าผู้ชายเสือลายนี่
เอาไม่เอ่ย
พวกทึกพวกทึกอยู่นี่เบิ่งแหน่
ให้มึงเรียนไปเบิ่งบนโต๊ะแขกเดี๋ยว
นั่นแหละยากก่อนไปวิทย์โทรทัศน์ด้วยน้องจอยเนี่ยเปิดด้วยค่ะบอกจอยเว้ย
ไปกินไปกินไปกินมันอิ่มไปไปไป
ไปกินลูก
กูอยู่
มันบ่มีผีพอยังว่าโลกนี้บ่มีผี
เดี๋ยวเขาเตรียมจานอยู่
มีแต่พีเนี่ยค่ะแต่ของเรา
มันย่านเล็กน้อยทีนะ
โลกนี้มีอะไรตั้งเยอะแยะ
ตู้มือนี่นะคนน่ะเป็นตาย่านก็ผีอีกที่บอกให้
ผีเพจแล้วมันญาติเล็กน้อยเนื้อบ่หลอกผมมือ
คันหลอกกันหลอกกันหลอกดูกว่าผีบ่
อืม คนแห้งหลอกลวงเก่ง
อันนี้คันพีเห็นคันคนคนเห็นพีนี่พี่ชิเลน
ผีผีเลย
อยู่ให้อยู่นะนะคือบักทำนี่แหละบ่ได้เข้าบ้านเทื่อเนาะ เขาว่ามีหนังมาเบิ่งว่าซั่นหนังอยู่บ้านเขาสิแสดง ก็ห้วยนั่นเพิ่นบ่เคยเบิ่งเนาะพ้าวแล้วสิมาเบิ่งหนังช่องไอ้น้องจำเขาครับ
พ่อแม่ไปก่อนบอก
เออบ่เมื่อ
รีบนะยับออกลูกมันกี้
มืดสมว่าเพราะว่า
รับกล้องประบอลเนาะ
ฮอดห้องต้นโพใหญ่น่ะเพราะว่า ลากผมก็มาใช่
ผีเพจบ่
ฝันบ่
เด็กน้อยมันบ่จักมันว่าหนังเขามาแสดง
โอเค
ว่ากันเบิ่งหนังเอ้าว่าหนังผมยาวขนาดเลย ถ้าก็นั่งเบิ่งกอดคอกันนั่งกอดคอกันน้อง
เขาบ่อยากเลยเนาะ
ยิ่งแขยิ่งค้างไอ้ท่านแขมันให้ใหญ่
ใครจะผีบ่ปบ
ขอบคุณครับ
เมื่อยเมื่อยหลอกไปเนาะมันก็ยากแล้วเลย รับมาเฉย
ดูมันสิต้องเรื่อง
อย่าไปชุนอย่าไปชุนอย่าไปชุน
ๆพ่อแม่ถาม
อย่าไปชุนคามที่พินหรอก
พากันเบิ่งหนังบอก
เบิ่งหนังมาใช่
สิบเอ็ด
เบิ่งใช้เขามาใจเลย
สิบเอ็ด
ในห้องกกโคน
คุณยายกูจักนี่เนาะ
นั่งเบิ่งหมดนะ
มัน หนังกระตุนเลยแทนงาไหมใช่
คุณยายกูจักในยันบ่กล้าไปอยู่แล้วกันเนี่ย
ให้ไอ้กด ให้ลุง
มันเอาซื้ออันยาฆ่าไปผูกอ้อมไปให้อยู่เบิดคืนเมื่อกี้
เออเนาะคนนี้เขา
เจ็บหัวไปหาหมอจากทะเลมึงจังไปเช่าเลยไปแก้เนี่ย
ว่ามันใหญ่เนี่ยค่ะ
ขึ้นเรือบ่มีทางลงครับ
มันจะมีบ่เข้าไปมัดไว้ลงบ่ได้แล้วก็ผูกๆนั่น
เที่ยวเกินนี้ไอ้ครับบ่ตัดนี่ลุงให้จอดนี่เดียวมัน มันคือมันบ่จักหยังเด้ไปหลอกมันชนชนมันตาทำสวยภาพมันไล่พัด ไล่มันบงยาง
คนเก่งๆขนาดนั้นเนาะ
ยังก็ ไปดีที่
บ่หลอกไปจักเชื่อกันมัน
ยาก
ไปดีที่
เอาไปดีแล้ว
มาก็ คือหูจักแนวผูกเนาะอย่างอย่าง
เราอย่างนี้แต่ผู้สาวเขาเว้า
เอ้ามาแต่เบิ่งมวยเหรอ อยู่บ้านเทิง เสียงอยู่
เออพังถาพังลุงเรา
ขามนี่เสียงน่ะ
อันนี้เรื่องจริงฟังฟังพี่น้องเรื่องจริง
ชีวิตจริง
อย่ามาหาว่าแล้วบัดนี้เขาเรื่อง
มาฮอดน้องน้องคนแก่นนี่ มันแจ้งมัน
อยู่แถวนี้แหละพี่น้องเห็นที่ปอบมันบอก
โหนขึ้นมา
จังไร
พ่อที่เลี้ยงนี่ ซื้อไผ่
พอซาลอยพี่น้อง
มอดไผ่ล่ะ นั่นแหละก็สิเมื่อเลยเนาะมันสิกลับได้บ่เด้อเที่ยงคืน เบิ่งมวยถึงอัศวินดำเมื่อกี้มันเด้อเด้
มวยอาจจะบินดำมันม่วนได้จะกี่ไป
เก่าเมื่อกี้นะ
มวยเราอ่ะเมื่ออยู่พ่อเราอ่ะ
ยังมวยอัศวินดำนะพ่อ
ซื้อมวยซื้อมวย
มวยเก่ง
ทั้งนี้มอดไฟปึ๊บเลย ไปว่ะ
งาง
บ่ต้องมอดบ่ต้องเปิดว่ะไฟซื่อนั่นเลยว่ะมองมันโหนๆเลยมันแวบลงว่ะจอมเด้อมองจุดมันอยู่ เลี้ยวคือหลังโต๊ดเออไอ้มึง ว่าลบบ่ลบแต่นี่นั่นแหละกะสิมาเลยเนาะ
แล้วมันก็บ่ลบบ่
สองคนน่ะสินักสิลบอยู่บ่วะ เป็นอะไรกับท้องคน
รอพอสาวลอยน่ะชวนกลับคืนทางนี้น่ะบ่กลับนะ
ญาติ รถเกิดใช้มือจับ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 เยี่ยมหนา มันกระดับแต่แบบ
มัน
ขึ้น
มันเงียบไปเลย
เงียบไปเลย
มันจะกินเลยมันลมไปของมัน
ไปฮอดมองเรื่องหาอีก
ไปยืมหา
เรื่องหาว่า บ่เห็นบัดมันก็เบี้ยนออกก้อนน้ำบัด เพื่อย่างย่างหลังอ่ะนี่ต้องบิดแรง
ตัวลุงพ่อนี่ยังบ่เป็นตาย่านคือตัวเฮาพ่อเฮาพ่อนี่ย่างเป็นคนย่งๆและไฟของได้ดังจ้องอันจ้อจ้อ นี่ในเทิงลีฮะนี่
มันหมู
ย่างลัดไปสิไปลัดตีนึงก็ใกล้เลยแล้วทำงานเฮือนมาล่านี่ขี่ไฟตัวใส่กันย่าง มันโลกอยู่อะไร
หมูทานก็
ไฟปึ๊บกับมึงอย่ามาทางนี้เด้อเที่ยวกูสิเป็นเพียงผิวบ่ดังเลยย่านน่ะ
ยังข้างหลังมาทำแม่
จ้อย
เอามั้ง
เห็นเธอเดียวนะ
มันมาเนี่ยเขากวดเก่า ที่เลี้ยงน้อย
ห้ามเรา
เบิ่งหน้าใส่อารมณ์ให้ลูกเขาบิดคอเบิ่ง
แล้ว
แยงเบิ่ง
ป้าเล่าว่านอนท้องผู้เมียก็อยากนอนกลาง
พ่อกูเป็นนะก็แข็งเลยนะ พระเจ้าก็เลี้ยวหลังเบิ่งเลย
เข้าใจบ่พี่น้องว่าเรื่องพี่ปอบแล้วค่ะ
ทั้งนี้ว่าเอาไพ่มา
ว่าเรื่องเห็นแสงพี่ปอบ
ที่โดนน้ำจิ้มนะ
ซีมกันเด้ เอาไพ่มาไพ่มาว่ะ อย่าไปเยื่องได้ว่าฉันว่าเริ่มว่าฉัน มันขึ้นมาหาคนได้หรอ ก็ที่เรียกว่าเยื่อง ขึ้นมาแล้ว
ไปเบิ่งน้ำจิ้มเพื่อนนางอยู่ค่ะ
จิ้ม
เราก็
แล้วมันมันมาเนี่ย เมื่อคืนมาเนี่ย คือมาป้อง
มันเสีย ไปคาบจอกน้ำไว้ แกงหนา
แล้วตะกร้ามันเป็นป่า แต่มันขึ้นมารัดมันนี้มันมันออกมา ออกจากก็คือ
ป้า ป้าบ่แค่มาปูแทนไม่ป้ายังโต
จักโหป้านะมันอยู่ใน
ตลาด
ป้าเขาใกล้นี่
ใครว่ามักเล่าเลยไปด้วยบ่มันมักเล่าอ่ะนอนท้องเท่าก็อยากนอนกลางนะ
อันนี้แหละลุงจะเล่า
อยากนอนกลางนอนกลางเนี่ยสองคนก็อยากนอนกลาง
ยากจะนอนกลาง รักจะนอนหวังแล้วมันจะอยู่กลาง
เอานอนอยู่พื้นเนี่ยนอนเต็มนอนกลาง
ถามกินเบิดมันนี่ พี่น้องเจ้าค่ะมาน้ำนี่กับศิลปลาพาจากก่อนนะจ๊ะค่ะ ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจไอ้แบบว่าสุขุสุขคนไปแล้วโดยสบายดี
สบายดี
เรื่องพี่ปอบกันมาท่านจบแล้วค่ะสิว่าต่อไปอีกเจ้าค่ะ
มันหลายเนาะแต่กี้
ลาแล้ว
พอ